せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ภรรยาสุดหวง บทที่106ตอนนี้ทุกอย่างเป็นแค่คำพูดฝ่ายเดียวของจีชิงผิง ต้องรอให้เสด็จพ่อสืบเรื่องก่อน จึงจะตัดสินได้ เดือนนี้หนงหนงอยู่ดูแลข้าอย่างสบายใจก็พอ ไม่ต้องไปที่ไหนทั้งนั้น ทั้งอย่าเอ่ยเรื่องนี้กับบุคคลที่สามด้วย พวกเรารอฟังเสด็จพ่อตัดสิน เข้าใจหรือไม่
ฟู่หลงยังคงตกตะลึงอยู่ ลืมบีบไหล่ให้สีจิ้น หันข้างมองเขา ท่านอ๋องหมายความว่าเสด็จพ่ออาจจะ สีจิ้นส่ายหน้า ถอนหายใจเอ่ย
เรื่องนี้ไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิด พวกเรารอดูกันไปก่อน ตอนนี้คิดอย่างไรก็ไม่มีประโยชน์
ฟู่หลงกัดริมฝีปาก เรื่องนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นแผนการขององค์หญิงยงหนิง นางกับสีจิ้นไปวัดหยงไท่ไม่ใช่ความลับ ทางนั้นบงการให้จีชิงผิงลอบทำร้ายกู้เหนียงจือก่อน พอได้ยินว่าพวกนางไปวัดหยงไท่ก็จงใจหลอกกู้เหนียงจือมา กู้เหนียงจือไม่ออกจากหอหรูอี้ง่ายๆ จีชิงผิงไม่มีทางพลาดโอกาสนี้แน่ ดังนั้นทางองค์หญิงยงหนิงจึงใช้แผนซ้อนแผนส่งคนปลอมตัวเป็นคนของจีชิงผิง ทั้งสามารถสังหารนางแล้วก็โยนความผิดไปที่จีชิงผิงได้ สิ่งเดียวที่ฟู่หลงไม่อาจลงความเห็นได้แน่ชัดก็คือ เป้าหมายขององค์หญิงยงหนิงเป็นนางคนเดียว หรือจะเป็นพวกนางสองสามีภรรยา องค์หญิงยงหนิงมีเหตุผลที่จะฆ่านาง แต่ถ้าคิดจะฆ่าสุยจิ้นด้วย นั่นก็คือฟู่หลงกุมมือขวาของสุยจิ้นแน่น ใบหน้าซีดขาว ท่านอ๋อง เรื่องในวันนี้เป็นข้าที่ทำให้ท่านลำบากไปด้วยหรือไม่ ถ้าใช่ นางก็จะขอโทษสุยจิ้น ถ้าไม่ใช่ นางก็ควรเตือนสุยจิ้นให้ระวัง แต่ไหนเลยสุยจิ้นจะปล่อยให้นางโทษตนเองได้ พลิกมือมากุมมือนางเอ่ย
สตรีจัดการสตรี มีวิธีมากมาย ไม่จำเป็นต้องทุ่มเทวางแผนเช่นนี้ ครั้งนี้พวกเขาวางแผนรอบคอบ เห็นได้ชัดว่ามีจุดมุ่งหมายสังหารข้า หนองหนองคำพูดนี้ข้าเอ่ยกับเจ้าแค่คนเดียว เจ้ากระจ่างแจ้งก็พอ อย่าได้เอ่ยออกไป ถ้าสุดท้ายความเห็นของเสด็จพ่อไม่เหมือนพวกเรา หนองหนองก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจไป เรื่องเกี่ยวพันกับความมั่นคงในราชสำนัก เสด็จพ่อจะต้องคำนึงถึงการใหญ่
ฟู่หลงพยักหน้าแต่โดยดี กอดเอวเขากระเถิบกายเข้าหา ขอแค่ท่านอ๋องปลอดภัยดี เรื่องอื่นข้าก็ไม่สนใจแล้ว สีจิ้นหันมาจูบศีรษะนาง
ข้ารู้หนงหนงเจ้าดู ต่อให้ฝั่งนั้นคิดทำร้ายข้าก็ไม่กล้ากระทำการโดยเปิดเผย ดังนั้นหนงหนงไม่ต้องกลัว ลอบสังหารท่านอ๋องและพระชายา เป็นความผิดใหญ่หลวง พวกเราออกจากเมืองหลวงแล้ว อาจจะมีอันตรายได้ เมืองหลวงอยู่ใต้พระบาทของโอรสสวรรค์ จะไม่มีจีชิงผิงคนที่สองอีกแน่
ฟู่หลงไม่พูดอะไร เพียงกอดเขาแน่นขึ้นกว่าเดิม ท่าทางของนางเหมือนไม่กล้าเชื่อ บอบบางอ่อนแอชวนให้คนสงสาร สีจิ้นก้มหน้าจูบแก้มนาง
หนงหนงไม่ต้องกลัว ข้าจะปกป้องเจ้าไปตลอด
ค่ำคืนเงียบสงัด น้ำเสียงของบุรุษอ่อนโยนหนักแน่น ขายเอ่ยเท่าไหร่ก็ไม่พอ วนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าข้างหูนาง สู้อ๋องสามีภรรยาถูกลอบสังหาร มือสังหาร6คนกินยาพิษฆ่าตัวตายไป4คน หลบหนีไปได้2คน ทางการลงมือสอบสวนเต็มที่ แต่ยังไม่พบเบาะแสอะไร เรื่องนี้ก่อให้เกิดขึ้นลมใหญ่โตในเมืองหลวง ชาวบ้านทั่วไปมีหัวข้อสนทนาใหม่หลังกินข้าวเสร็จ ครอบครัวสูงศักดิ์ที่มีการคบหากับจวนสู้อ๋อง ไม่ว่าในใจจะคิดอย่างไร ก็ต้องมาเยี่ยมเยียนที่จวนสักครั้ง แต่เมื่อพวกเขามาถึงจวนสู้อ๋อง กลับได้รับแจ้งว่าสู้อ๋องกำลังพักรักษาตัวไม่พบแขก ทุกคนได้แต่วางของขวัญแล้วแยกย้ายกลับจวนไป กฎนี้ไม่มีข้อยกเว้นให้ใครทั้งสิ้น รัชทายาท คังอ๋อง เฉิงอ๋อง รวมถึงองค์ชายหก ต่างไม่อาจก้าวเข้าจวนสู้อ๋องได้แม้แต่ครึ่งก้าว ส่วนคนของจวนจิ่งหยางโห ที่เป็นญาติฝ่ายชายาสู้อ๋อง หลังจากส่งของขวัญเสร็จก็จากไปอย่างโมโห พานซื่อฮูหยินของซื่อจื่อจวนชิงขัวกงคว้าน้ำเหลวกลับมาเช่นกัน
ท่านแม่ ประตูใหญ่ของจวนสู้อ๋องปิดสนิท ไม่ให้ใครเข้าไปทั้งนั้น
กลับมาจวนชิงกัวกงแล้ว พานซื่อก็ไปรายงานแม่สามี องค์หญิงยงหนิงเห็นนางเหงื่อออกเต็มตัว โบกมือให้นางหยุดเอ่ย ก่อนสั่งสาวใช้ให้รินชาให้
นั่งพักให้หายร้อนก่อน ไม่ต้องรีบร้อน
ท่านแม่ยังคงดีต่อข้าเหมือนเดิม พานซื่อกล่าวขอบคุณอย่างสนิทสนม ดื่มชาไปถ้วยหนึ่งก็รู้สึกสบายตัวขึ้นมา สาวใช้ในห้องถอยออกไปหมดแล้ว เหมาะต่อการพูดคุยเรื่องลับๆ พานซื่อวางจอกชาลง ย้ายไปนั่งเก้าอี้กลมหน้าต่างนอน ลอบกระซิบ
พวกรัชทายาทไม่อาจเข้าไปได้ ดูแล้วน่าจะบาดเจ็บไม่เบา ได้ยินว่าเป็นธนูพิษ
องค์หญิงยงหนิงส่ายหน้า
เขาทำเรื่องเสแสร้งใหญ่โตเท่านั้น ถ้าสาหัสจริงๆฮ่องเต้ก็คงร้อนพระทัยแล้ว
ผานซื่อไม่สนใจอาการบาดเจ็บของซู่อ๋องสักนิด นางกลัวเรื่องล้มเหลว แล้วครอบครัวตนเองจะพลอยเดือดร้อนไปด้วย อดไม่ได้ที่จะกล่าวโทษจีชิงผิง
ทางนั้นก็ใจกล้าเหลือเกิน พูดไว้ว่าจะจัดการกู้เหนียงจือ ไฉนยังกล้าลงมือกับซู่อ๋องและพระชายาด้วย ถ้าสืบสาวเอาเรื่องขึ้นมา สกุลจีของพวกเขาก็ต้องตกตายตามไปด้วย เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องสนใจ ถือเสียว่าไม่เคยยุ่งกับเรื่องนี้มาก่อน ตอนนี้สิ่งที่พวกเราต้องทำคือ สลัดความสัมพันธ์กับสกุลจีให้หมด อย่าไปสอบถามฝั่งนั้นแม้แต่น้อย เช่นนี้ถ้าทางการสืบไปถึงสกุลจีก็จะไม่สงสัยมาถึงพวกเรา
องค์หญิงยงหนิงถลึงตาใส่นาง
เช่นนั้นภายหน้าข้ายังคงไปซื้อของที่หอเฟิ่งไหลอีได้ใช่หรือไม่
ผานซื่อถามอย่างลังเล นางกับจีชิงผิงเป็นสามีภรรยาลับๆมาเนิ่นนาน อย่างไรเสียก็มีไมตรีกันอยู่ ช่วงเวลาสำคัญนี้ นางไม่กล้าไปหอเฟิ่งไหลอีแน่ แต่นางยังคำนึงถึงการพบปะครั้งต่อไปอยู่ ถ้าสกุลจีไม่ได้ถูกจับได้ นางก็อยากสานความสัมพันธ์กับจีชิงผิงต่อไป องค์หญิงยงหนิงใคร่ครวญมาดีแล้ว เอ่ยอย่างเกียจคร้าน
ถ้าหอเฟิ่งไหลอีปลอดภัยไร้เรื่องราว เจ้าก็ควรไปหา อยู่ดีๆไม่ไปขึ้นมา จะทำให้คนสงสัยเอาได้ ถือโอกาสบอกกับสกุลจีว่า พวกเราช่วยติดต่อกับทางการ เรื่องจึงไม่ได้สาวไปถึงเขา ให้เขาปิดปากให้สนิท สิ่งที่ไม่ควรเอ่ย ก็อย่ากล่าวกับใครแม้แต่คำเดียว นอกจากนี้อย่าให้พวกเขาลงมือกับหอหรูอี้อีก ทำได้ครั้งเดียวไม่อาจทำได้อีก ครั้งนี้พวกเขาโชคดี ถ้ามีอีกครั้งหนึ่งข้าก็คุ้มครองพวกเขาไม่ได้
นางชิงชังหอหรูอี้ หวังยืมมือหอเฟิ่งไหลอีจัดการหอหรูอี้ทิ้ง คาดไม่ถึงว่าคนของหอเฟิ่งไหลอีจะใจกล้าเทียมฟ้า ลงมือกับสู้อ๋องและพระชายาได้ องค์หญิงยงหนิงสุขใจที่เห็นสู้อ๋องเกิดเรื่อง แต่ก็กลัวว่าจะเป็นการแกว่งเท้าหาเสี้ยน นางแบกรับความผิดฐานสังหารองค์ชายไม่ไหว หนทางเบื้องหน้ายังยาวไกล รอให้หลานชายของนางได้นั่งบัลลังก์แล้ว สู้อ๋องจะนับเป็นอะไรได้ องค์หญิงยงหนิงยิ้มเหยาะออกมา ผานซื่อลอบระบายลมหายใจ โชคดีที่แม่สามีไม่ได้ห้ามนางไปหอเฟิ่งไหลอี แต่นางก็กระสับกระส่ายขึ้นมาอีก กลัวว่าสกุลจีจะหนีความผิดครั้งนี้ไม่พ้น กลัวว่าหลังจากจีชิงผิงถูกจับได้ แล้วเรื่องของคนทั้งสองจะแพร่ออกไป ถึงแม้หลายปีมานี้ผานซื่อลอบคบหากับเขาอย่างระมัดระวังไม่เผยพิรุธใดๆแต่ชื่อเสียงของสตรีไม่อาจแปดเปื้อนได้แม่สามีหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีถ้าต้องขายหน้าเพราะลูกสะใภ้ต่อให้ไม่มีหลักฐานใดๆผานซื่อก็กลัวว่าแม่สามีจะลงมือกับนางน่าเสียดายที่เสียใจภายหลังไปก็ไร้ผลได้แต่อธิษฐานขอให้สกุลจีรอดพ้นไปได้ขณะที่ผานซื่อกินเจสวดมนต์ขอร้องให้พระโพธิสัตว์คุ้มครองจีชิงผิงประตูหน้าจวนสู้อ๋องก็ค่อยๆเงียบสงบขึ้นเมื่อถึงวันที่5ก็ไม่ค่อยมีใครมาส่งของขวัญอีก หลายวันมานี้สีจิ้นอยู่อย่างสุขสบายต่างจากคำเล่าลือข้างนอกที่ว่าสู้อ๋องบาดเจ็บสาหัสยากรักษาได้อากาศร้อนไม่ต้องออกจากจวนกอบกับไหล่ของเขาพันผ้าพันแผลไว้เขาจึงสวมเพียงเสื้อไร้แขนนั่งเล่นในห้องสบายกว่ายามต้องเร่งรีบตื่นเช้ากลับดึกเข้าวังทำงานด้วยร่างชุ่มเหงื่อข้างนอกมีสี่เจียจับตามองอยู่เขาไม่ต้องกังวลอะไรทุกวันก็คอยรับการดูแลอย่างอ่อนโยนของฟู่หลงสองชาติที่ผ่านมายังไม่เคยรู้สึกรื่นรมเท่านี้มาก่อนติดขัดเรื่องเดียวก็คือฟู่หลงไม่ยอมให้เขาแตะต้องตอนบ่ายฟู่หลงเปลี่ยนยาให้เขาสีจิ้นนั่งสบายบนเก้าอี้มองฟู่หลงก้มตัวแก้ผ้าพันแผลให้เขาทีละชั้นสายตาของสีจิ้นไล่จากใบหน้านางลงไปช่วงฤดูหนาวฟู่หลงกลัวหนาวนักฤดูร้อนไม่ชอบความร้อนตอนนี้อยู่ในจวนอ๋องเสื้อผ้าปกติที่นางสวมล้วนเย็นสบายปกเสื้อของนางต่ำยิ่งนักยืนตรงก็เผยให้เห็นไหปลาร้ากับส่วนอกเล็กน้อยตอนนี้นางก้มเอวก้มหน้าภาพข้างในเสื้อแค่คิดก็รู้ได้ทั้งที่เป็นแค่ผิวพรรณขาวผ่องสวีจิ้นมองแล้วกับลำคอแห้งผากขึ้นมาคนทั้งสองแต่งงานมาครึ่งปีแล้วส่วนนั้นของฟู่หลงขยายขึ้นไม่น้อยถึงแม้จะห่างจากช่วงที่นางอายุ 18-19 อยู่แต่ก็อวบอิ่มกว่าเดิมทำให้เขาชื่นชอบจนไม่อยากปล่อยมือลมหายใจของบุรุษหนักหน่วงขึ้นเป่ารดใบหน้าของนางฟู่หลงค้นพบถึงความผิดปกติของเขาเหล่มองสวีจิ้นอย่างประหลาดใจพบว่าเขานั่งนิ่งเลื่อนลอยดวงตายาวรีจ้องอยู่ที่คอของนางร่างครึ่งบนขยับออกมาจากพนักเก้าอี้โน้มตัวเข้ามาใกล้กว่าเมื่อครู่คล้ายว่าจะชิดกับตัวนางฟู่หลงก็ยิ่งสงสัยหลุบตาลงมองตนเอง ท่านอ๋องฟู่หลงผุดลุกขึ้นเอ็ดหน้าแดงสวีจิ้นมองไหล่ที่เลือดหยุดไหลและเนื้อขึ้นใหม่แล้วจากนั้นก็มองภรรยาคนงามที่ไม่ได้แตะต้องมาหลายวันในหัวลังเลอยู่ความร้อนในอกกลับแผดเผาจนเขาไม่อยากคำนึงถึงอะไรทั้งสิ้นพลันลุกขึ้นอย่างรวดเร็วใช้มือขวารวบเอวฟู่หลงก่อนที่นางจะวิ่งหนีไปทั้งลากทั้งอุ้มผลักนางไปชิดหน้าตู้เสื้อผ้าก้มหน้าจูบลงไป สิ้นเดือนห้า องค์หญิงยงหนิงฉลองวันเกิด ฟู่หลงถามสวีจิ้นว่านางต้องไปหรือไม่ สวีจิ้นแค่นเสียงเหยาะโอบนางพลางเอ่ย
ไม่ต้อง บาดแผลข้ายังไม่หายดี เจ้าต้องอยู่บ้านดูแลข้า ให้คนส่งของขวัญสักชุดไปให้ก็พอแล้ว
เรื่องส่งเนื้อเข้าปากเสือเช่นนี้ เขาไม่มีทางทำเป็นอันขาด ฟู่หลงปลายตามองแขนซ้ายที่ผ้าพันแผลถูกดึงออกไปแล้ว ยิ้มก่อนจุมพิตเขา สั่งให้คนหยิบรายชื่อของขวัญที่เคยส่งไปจวนชิงกัวกงมาตอนนี้นางเป็นผู้ดูแลเรือนอย่างเป็นทางการแล้ว แต่วันเวลาก็ผ่านไปอย่างสุขสบาย แม่นมสองคนที่แม่นมวนพามา ซื่อสัตย์ไว้ใจได้ ส่วนมากแล้วฟู่หลงก็แค่ทำการตัดสินใจเท่านั้น หลังจากเลือกของขวัญให้พวกแม่นมไปจัดเตรียมแล้ว ฟู่หลงพลันนึกได้ว่าใกล้จะเข้าเดือนหกแล้ว นางเริ่มตื่นเต้นขึ้นมา อยากรู้เหลือเกินว่าพวกองค์หญิงยงหนิงจะมีจุดจบเช่นไร ผานซื่อก็รอคอยเดือนหกเช่นกัน นางไม่ได้ส่งคนไปสืบความเคลื่อนไหวของจีชิงผิง แต่ในเมื่อทางหอเฟิ่งไหลอีไม่มีข่าวอะไรก็ถือเป็นข่าวดี ถ้าหอเฟิ่งไหลอีล่มไปจริงๆ เรื่องต้องรู้มาถึงหูของบรรดาฮูหยินที่ปกติไปมาหาสู่ด้วยอยู่แล้ว เมื่อถึงวันที่3เดือนหก ผานซื่อก็แต่งกายงดงามกว่าเดิมเล็กน้อย ไปคารวะองค์หญิงยงหนิงก่อนออกเดินทาง องค์หญิงยงหนิงรู้ว่านางไปหอเฟิ่งไหลอี ก็กำชับเรื่องราวต่างๆอีกรอบก่อนปล่อยนางไป ผานซื่อชอบแต่งตัวยิ่งนัก ครั้งแรกที่นางมาหอเฟิ่งไหลอี ก็จะเลือกเครื่องประดับเข้าไปในห้องพักส่วนตัว ให้พวกสาวใช้หวีผมให้นาง ทุกชิ้นล้วนต้องลองก่อน จึงจะตัดสินใจซื้อ เรื่องนี้ออกจะยุ่งยากไปบ้าง แต่ปกตินางก็ว่างอยู่แล้ว จวนฉิงกัวกงมีองค์หญิงยงหนิงคุมจวน นางผู้เป็นลูกสะใภ้มีหน้าที่เล็กน้อย อย่างออกจากจวนไปเป็นแขกข้างนอกเท่านั้น หลังจากอยู่ร่วมกับจีชิงผิง พานซื่อยังรักษาความเคยชินนี้ไว้อยู่ เพียงแต่เปลี่ยนเป็นหวีผมแต่งตัวด้วยตนเอง ไล่พวกสาวใช้ออกไป ก่อนหน้าที่นางมาทุกครั้ง จีชิงผิงจะซ่อนตัวอยู่ข้างใน อยู่ร่วมกับนางตามลำพัง ประมาณครึ่งชั่วยาม พวกสาวใช้ข้างนอกไม่ได้สงสัยอะไร วันนี้ก็ไม่ยกเว้นเช่นกัน พานซื่อตั้งใจเลือกเครื่องประดับไปห้องพักที่หอเฟิ่งไหลอีเหลือให้นาง ในวันที่3ของทุกเดือน เมื่อเปิดประตูเห็นข้างในว่างเปล่า พานซื่อก็กวาดสายตามองฉากกันลมแวบหนึ่ง ส่งสัญญาณให้สาวใช้ทั้งสองออกไปรอข้างนอก นางเดินเข้าไปในห้องเอง พานซื่อลงกลอนประตู วางเครื่องประดับลงโต๊ะ เดินช้าๆไปหลังฉากกันลม หน้าต่างปิดอยู่ แสงในห้องมืดสลัว แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการมองเห็นของพานซื่อ นางเห็นบุรุษที่นั่งหน้าขรึมอยู่หลังฉากกันลมได้ชัดเจน จีชิงผิงอายุ 36 เพราะหน้าตาหล่อเหลาจึงดูคล้ายอายุ 20 กว่าปีเท่านั้น แต่เขาในยามนี้กลับมีสีหน้าซูบเซียวผายผอม คล้ายกับว่าป่วยหนัก พานซื่อตกตะลึงยิ่งนัก แต่ก็ได้สติกลับมาอย่างรวดเร็ว เกิดเรื่องใหญ่โตเช่นนี้ขึ้น จีชิงผิงจะนอนหลับสบายใจได้อย่างไร เดือนที่ผ่านมานี้คงลำบากมากสินะ บุรุษผายผอมเช่นนี้ พานซื่อปวดใจอยู่บ้าง เดินมาหยุดเบื้องหน้าจีชิงผิง เห็นเขาอ้าแขนรับเหมือนเมื่อก่อน นางก็นั่งลงตักเขาอย่างเคยชิน ซบอกเขาดุนหน้าเบาๆ อย่ากังวลไป ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วไม่ใช่หรือ จีชิงผิงกอดสตรีในอ้อมกอด จ้องตานางเขม็ง สายตาของเขาไม่ถูกต้อง พานซื่อเผยสีหน้าสนเท่ ไฉนท่านจึงมองข้าเช่นนี้ จีชิงผิงปิดตาทันที เขารู้อยู่แล้วว่าพานซื่อไม่ได้คิดจะทำร้ายเขา นางเป็นสตรีโง่เขลาที่หลงความงามของตนเอง ถ้าเก่งกาจเช่นนั้นก็คงไม่เสี่ยงอันตรายไปมาหาสู่กับเขาหลายปี ตลอดเดือนนี้เขาขบคิดมากมาย สงสัยพานซื่อ แล้วก็ไม่เชื่อว่านางจะมีความสามารถเช่นนั้น วันนี้เห็นท่าทางของพานซื่อปลอดโปร่งเป็นธรรมชาติ เกรงว่าคงถูกคนปิดบังเช่นกัน หลังเงียบไปเนิ่นนาน จีชิงผิงพลันยืนขึ้น อุ้มพานซื่อเดินไปยังกำแพงทางด้านตะวันตก บนกำแพงแขวนภาพวาดไว้ หลังภาพวาดมีรูใหญ่ขนาดเล็กกว่าภาพวาด2เท่าอยู่ มากพอจะให้ผู้สูงศักดิ์ข้างหลังกำแพงได้ยินบทสนทนาของพวกเขาชัดเจน เดือนที่ผ่านมานี้จีชิงผิงคิดตกแล้ว สิ่งที่เขาสามารถทำได้ในตอนนี้ก็คือล้างความผิดให้ตนเอง ปกป้องครอบครัวไว้ เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น ท่านยังมีใจจะทำเรื่องพรรค์นี้อีก ถูกบุรุษกดไว้กับกำแพง พานซื่อนึกว่าจีชิงผิงคิดจะร่วมรักกับนาง อดไม่ได้ที่จะเอ็ดเขา มืองามขาวเนียนที่ดูแลรักษาอย่างดีกับลูบไล้อกอีกฝ่าย ในเมื่อเขามีใจ นางก็ยินดีตอบสนอง สามีอายุมากไม่ยอมแตะต้องนาง นางก็มีความปรารถนาเหมือนกัน จีชิงผิงเพียงกดนางไว้ เชยคางนางขึ้นถามเสียงต่ำ
ครั้งก่อนเจ้านำความขององค์หญิงยงหนิงมาบอกข้า ให้ข้าลงมือกับกู้เหนียงจือได้เต็มที่ เกิดเรื่องแล้วนางจะช่วยหนุนหลังข้าเอง นับเป็นความจริงหรือไม่
พานซื่อเข้าใจขึ้นมา บุรุษผู้นี้ยังคงหวาดกลัวอยู่ นางกอดเอวเขา ถอนหายใจเอ่ย
ย่อมเป็นเช่นนั้นจริง มิเช่นนั้น ท่านนึกว่าเหตุใดท่านจึงถอนตัวออกจากเรื่องนี้ได้อย่างหมดจดเล่า คนของทางการสงสัยหอเฟิ่งไหลอีแล้ว เป็นพวกเราที่ช่วยพูดให้ท่าน ทางนั้นจึงปล่อยท่านไป เพียงแต่ท่านก็ใจกล้ายิ่งนัก ให้ท่านจัดการกู้เหนียงจือ ไฉนจึงลงมือกับสู้อ๋องด้วยเล่า
คำพูดนี้เมื่อกล่าวออกไป เฉิงอ๋องในห้องด้านข้างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไป ผุดลุกขึ้นทันที เขายังไม่ทันเอ่ยปาก จักรพรรดิเจียเหอในชุดธรรมดาก็ตวัดสายตามองเขาก่อน สายตาคู่นั้นสงบนิ่งยิ่งนัก คล้ายกับว่าเพียงส่งสัญญาณไม่ให้เขาเอ่ยปาก แต่ก็ทำให้เฉิงอ๋องรู้สึกหนาวเย็นไปทั่วร่าง คุกเข่ากับพื้นเงียบๆ หน้าผากจดพื้น เขาพอจะเดาได้ถึงความจริงของเรื่องที่สู้อ๋องถูกทำร้าย ยังไม่ต้องพูดว่าการคาดเดานั้นเป็นจริงหรือเท็จ แค่ท่านแม่ยายคบชู้ สมคบคิดกับองค์หญิงยงหนิงทำร้ายกู้เหนียงจือ ความผิดข้อนี้จะล้างอย่างไรก็ล้างไม่หมดแล้ว จักรพรรดิเจียเหอไม่ได้มองเขา สายตาจับจ้องที่รูสี่เหลี่ยมตรงกำแพง คล้ายสามารถมองทะลุเข้าไปเห็นภาพในห้องด้านข้างได้
พวกเจ้าช่วยพูดให้ข้าหรือ
คล้ายว่าได้ฟังเรื่องน่าขันที่สุด จีชิงผิงหัวเราะเสียงต่ำออกมา น้ำเสียงมีแววเศร้าสร้อยสิ้นหวังที่ไม่อาจขจัดได้ เขาจ้องผานซื่อก่อนเอ่ย
เช่นนั้นเจ้าบอกข้า เหตุใดข้าส่งคนไป4 คน ทางการกลับจับคนได้6 คน เพราะเหตุใดตอนที่ข้าพบว่ากู้เหนียงจือร่วมเดินทางกับสู้อ๋อง และชายาสู้อ๋อง สั่งให้พวกเขา4 คนอย่าเพิ่งลงมือ พวกเขากลับใจกล้าทำร้ายสู้อ๋องสามีภรรยาได้ ข้าได้ยินข่าวลือด้านนอกแล้ว ธนูเหล่านั้นล้วนพุ่งไปที่รถม้าของสู้อ๋อง รถม้าของกู้เหนียงจือกลับปลอดภัยไร้ร่องรอย เจ้าบอกข้าว่าที่แท้แล้วเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ท่านว่าอะไรนะ ยังมีคนอีก2 คน นี่จะเป็นไปได้อย่างไร คงเป็นท่านที่จัดการเอง ฉะไหนจึง
ผานซื่อเบิกตาโต
หุบปาก
จีชิงผิงบีบคอนาง กัดฟันแค่นเสียง
เสียแรงที่ข้าเป็นสามีกับเจ้ามาหลายปี เจ้ากลับทำร้ายข้าเช่นนี้ ถึงตอนนี้เจ้ายังกล้ามาหาข้าอีก เห็นว่าสู้อ๋องยังไม่ตาย เจ้าจึงคิดหลอกใช้ข้าอีกรอบใช่หรือไม่ พวกเจ้านึกว่าข้าเป็นคนโง่หรือ คนที่รู้ว่าข้าจะลงมือกับกู้เหนียงจือก็คือเจ้า คนที่ชักนำให้กู้เหนียงจือไปวัดหยงไท่ก็เป็นเจ้า
ท่านพูดเหลวไหลอะไร ข้าชักนำกู้เหนียงจือไปวัดหยงไท่ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ผานซื่อพยายามแกะมือจีชิงผิงออก ทรมานจนแทบหายใจไม่ออก
ไม่ใช่เจ้าแล้วจะเป็นผู้ใด
สายตาของจีชิงผิงแดงฉาน แทบจะคำรามออกมา
ข้าส่งคนไปจับตามองหอหรูอี้ตลอด วันนั้นตู้หยวนโจวไปส่งของที่จวนชิงกัวกง คนของข้าได้ยินกับหูว่าสาวใช้ของเจ้าบอกเขาว่าจะไปวัดหยงไท่ วานเขาบอกกู้เหนียงจือให้ไปพบกันที่นั่น ข้ายังนึกว่าพวกเจ้าสร้างโอกาสให้ข้าลงมือ ข้าไม่ได้ทำนะ ข้าไม่ได้พบตู้หยวนโจวจริงๆ ยิ่งไม่ได้เอ่ยว่าจะไปวัดหยงไท่
ผานซื่อใส่หน้ารัวๆ
เรื่องชัดเจนอยู่ตรงหน้าแล้ว เจ้ายังกล้าโกหกต่ออีกหรือ
จีชิงผิงคำรามตัดบทนาง ออกแรงที่มือมากขึ้น ผานซื่ออ้าปากอย่างทรมาน เบิกตาดิ้นรน จีชิงผิงไม่ไว้ไมตรีสักนิด ดวงตาเปี่ยมโทสะมากพอจะกลืนกินนางเข้าไป ผานซื่อเข้าใจแล้ว จีชิงผิงถูกคนให้ร้ายจริงๆ แต่นางไม่ได้ลงมือสาวใช้คนใดในจวนกัวกง
ข้ารู้แล้ว ท่านปล่อยข้านะ เป็นแม่สามีของข้าที่ให้ร้ายท่าน
ในที่สุดเขาก็ยอมปล่อยมือ ผานซื่อไอออกมายกใหญ่ เห็นมือของจีชิงผิงมีมีดสั้นเพิ่มขึ้นมาเล่มหนึ่ง นางก็ไม่กล้ารีรอ เอ่ยความคิดที่ตนเองเดาไว้ออกมา
ท่านอย่าฆ่าข้า ข้าไม่ได้ให้ร้ายท่านจริงๆ ท่านไม่เชื่อว่าข้ามีใจให้ท่านหรือ จะต้องเป็นฝีมือแม่สามีของข้าแน่ นางมีลูกมือไม่น้อย สตรีที่พ่อสามีข้าแตะต้องนอกจวน ก็ถูกนางส่งคนไปฆ่า ครั้งนี้นางจะต้องคิดสังหารชายาสู้อ๋อง นางไม่ชอบชายาสู้อ๋องมาตั้งนานแล้ว
ผานซื่อยิ่งเอ่ยก็ยิ่งมั่นใจ คนที่รู้ว่าจีชิงผิงจะฆ่ากู้เหนียงจือ มีเพียงนางกับแม่สามี ในเมื่อนางไม่ได้ลงมือ นั่นก็ต้องเป็นฝีมือแม่สามีแล้ว ช่างเสแสร้งเก่งจริงๆ กระทั่งนางก็ยังถูกหลอกไปด้วย เมื่อสบตาของจีชิงผิงที่มองนางเหมือนมองศัตรูอยู่นั้น ผานซื่อทั้งกลัวทั้งน้อยใจ ทรุดนั่งลงกับพื้น
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ